เต้ง <laughs> หงายแก่ง ขี้โผก็น่าขี้โผคนก็น่านี่กระแดก็น่านี่กระแดอีเป้ก็น่าอีเป้ก็น่า จับขี้โผปูเป้ก็น่าจับขี้โผปูเป้ก็น่าฮะ ตั้ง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  นี่ปูเป้ก็น่า จับขาปูเป้ก็น่านิ้วน้อยๆนี่ก็หยุมดีแท้ฮะนิ้วน้อยๆนี่ก็หยุมดีแท้ ครับผม ครับผมพ่อหักนิ้วมือให้เด้อ ปูเป้นอน นอนเล่นนอนเล่นสบายชิวๆ นอนเล่นสบายชิวๆเนาะล่ะ นอนเล่นครับผม นอนเล่นกับหลวงพ่อครับผม ครับผม สวัสดีครับ นอนกลางนอนเว้นครับ นอนล่ะ นอนเว้นนอนเว้นครับผม <laughs> อย่าเอานิ่ง อย่าเอานิ่ง อย่าเอาจับขี้โผจับขี้โผนักกระเดียมนักกระเดียมปูเป้นักกระเดียมก็เป็น <laughs> โอ้ลมมาแล้ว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  เย็นดีบักกระจายเลยบัด ตื่นหยังล่ะตื่นหยัง ตื่นหยังว้าย ลมมาแล้วล่ะลมมา